สุดท้ายแล้วโดนย้ายไปอยู่ไอ้นี่เลยครับ โดนย้ายไปอยู่โกดังใหม่ ตอนนี้เริ่มช่วงเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว
อืม
สุดท้ายผมเหลืออยู่คนเดียว แล้วก็ ต้องใช้หนี้แทน ก็ยากุซ่านั่นแหละที่รู้จักอะไรเงี้ยก็โทรมา ถ้าไม่เคลียร์ก้อนนี้ก็ กลับไม่ได้นะอะไรเงี้ย ความยากอะมันอยู่ที่ของอะเขาไม่ขายให้เราแล้ว S14 เหลือแต่หูเหลือแต่ตูดแล้ว หัวหายไปแล้ว
เอ้า จริงเหรอเขาตัดไปเลยเหรอ
ก็ตัดไปขายลงชิบะ เราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เราก็ยังไปไหนกันไม่ได้หรอก เราก็จะมาต่อกันเรื่องของเซียงกงต่อครั้งที่แล้วที่เราเจอสึนามินะครับ แล้วก็ได้ไปลุยกันที่แหล่งเลยคือเซนได
อืม
แล้วก็นั่นแหละครับวิ่งค้าขายของจนไปเรื่อย จนมาถึงอันนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งแล้วของชีวิตที่ทำเซียงกงอยู่ตอน akita
รอบนี้นี่น่าจะหนักหนา
ตอนนี้เริ่มหนักหนาแล้วครับ เป็นขาที่ อยู่ในระหว่างใกล้จะลง มันเหมือนมันขึ้นมาปี๊กแล้วก็เตรียมที่จะดิ่งลงแล้ว
อ่า อืม
ก็คือตั้งแต่ที่พอเราเจอสึนามิมาเราก็ทำงานค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วก็ เนื่องจากเราทำให้ของเราด้วย แล้วก็ต้องช่วยทางกัมพูชาทำด้วย
อืม
ซึ่งแบบเดือนเดือนนึงเนี่ยเราเจอใส่ตู้แบบเยอะมาก
อืม
คือตอนทำเซียงกงเนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดคืออะไรป่ะ
คือ
การใส่ตู้ <laughs> มันเหนื่อย
อ๋อคุณบอกแล้ว
มันเหนื่อย
ตอน EP แรกอ่า
ทั้งใส่ตู้แบบตอนหิมะตกกับตอนร้อนด้วย ตอนร้อนนี่ก็
ร้อนที่ญี่ปุ่นนี่มันก็ร้อนร้อนเลยนะ
ร้อนร้อน
เออ
แล้วเราอยู่ในตู้อ่ะก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
เออเออ
แล้วบางทีเราถอดเสื้อด้วย จริงๆเขาก็ไม่ให้ถอดหรอก แต่บางทีมันไม่ไหวอ่ะ
จริงเหรอเขามีกฎหมายด้วยเหรอ
เขาไม่ได้มีกฎหมายหรอก คือว่ามันอันตราย
อ๋ออ๋อ
แต่บางทีเราแบบรู้สึกว่าเราร้อนอ่ะ
อ่า
โหบางทีแขนไปแตะไอ้ ตู้คอนอ่ะโหแสบเลยอ่ะ
ไอตัวเหล็กอ่า
เพราะมันร้อนต้องบางทีต้องเอาน้ำฉีด
อืม
ยิ่งตอนหิมะตกนะ โคตรสนุกเลย
เออถึงว่าตอนหิมะตกน่าจะทำแบบว่า
คือเอาง่ายๆอ่ะ แค่รถ คอนเทนเนอร์อ่ะ
อืม
ที่จะขับขึ้นมาโกดังผมอ่ะ บางทียังขึ้นไม่ค่อยจะได้แหละ เพราะว่ามันเป็นเนินเนี่ยขึ้นเขาไง
อ่า
แล้วมันเจอ หิมะก็สลิปสลิป
อืมอืมอืม
คือ ตอนหิมะตกถ้าเราจะเอาตู้คอนเข้าเราก็ต้องขุดไอ้หลุมนั่นน่ะ
ไอหลุมไหนหลุมหิมะนะ
<laughs> ไอ้หลุมตู้คอนน่ะ
อ๋อ
ต้องขุดหิมะออกเพื่อที่ให้รถมัน
อ่า
เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สนุกสนุกกันไปเหนื่อยไปท้อไป
อืม
ทำมาสักพักหนึ่ง มันเริ่มขายไม่ค่อยดี บริษัทเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้ว เพราะว่าไปเจอน้ำท่วมที่เราเล่าทิ้งเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้ว
อืม
ของเริ่มไม่ค่อยออก แล้วเราซื้อบางทีก็ติดเงินไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบเริ่มดาวลง
อืมอืม
จนจากเราเป็นลูกค้าเกรด A ตอนนี้เริ่มเป็นเกรดไม่ค่อยจะดีแล้ว ก็จากที่ได้อยู่โกดังที่เป็นภูเขา ก็เริ่มแล้วเตรียมโดนรถชั้นแล้ว ซึ่งไอ้โกดังที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นที่เราเข้าห้องน้ำเนี่ยมันแบบเป็นต่อยอดใช่ไหม
อืม
หลังๆเขา มาทำให้เราดีเลยนะช่วงที่เราเป็นลูกค้าดีเด่นอ่ะ
อืม
เขามาทำแบบเป็นห้องอีกห้องหนึ่งจากตอนแรกสมมุติว่าเรานอนได้แค่ครึ่งเดียวของบ้านนะใช่ไหมคราวนี้เขาก็ให้นอนเต็มเลยข้างหลังเขาทำเป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็นห้องน้ำหลายๆห้องเลยเขาอาจจะวางแผนว่าเดี๋ยวเผื่อที่จะให้ต่างชาติมาอยู่หรือเปล่าไม่รู้
การที่จะแบ่งหมายถึงว่าแบ่งลูกค้าเป็นแบบเกรด A เกรด B เกรด C
อืม
มันอยู่ที่โกดังด้วยเหรอคือเขาจะเลือกให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆอ่ะบางที่เขาก็ไม่มีหรอกบางที่เขาก็รวมกันนั่นแหละแต่คืออันนี้เหมือน
เออ เขาทำให้เราดีหน่อยเพราะเราสั่งของเขาเยอะ
ด้วย ใช่ใช่ใช่เพราะว่าลูกค้าที่อยู่ที่อื่นอ่ะชาติอื่นดีกว่าเขาทำรถเล็กยอดการซื้อเขาอะมันคนละเรื่อง
เออ อืม อืม
กับเราทำรถบรรทุก
อืม
เราทำทั้งรถบรรทุกด้วยแล้วรถยนต์ด้วยนึกออกไหมคือเงินที่เราใช้กับเขาอ่ะซื้อกับเขาอ่ะมันเยอะกว่าเราก็เลยเครดิตมันดีกว่าเราก็เลยได้อยู่ที่ที่มันดีกว่าอะไรเงี้ยเออซึ่ง
อ่าเครดิตดี เออ เออ
ไอการที่เราได้อยู่บนเขาเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบเยอะเราสามารถเก็บของอ่ะได้เยอะกว่า
อืม
เก็บแบบสมมติพวกยางรถบรรทุกเนี้ยยางรถบรรทุกเนี่ยมันแบบเน่าๆเงี้ยขายได้หมดเลยนะเศษล้อสายไฟ ขายได้ยันพลาสติกอะรู้ป่ะ
พลาสติกไหมที่
พลาสติกแบบสมมติว่าเศษคอนโซลที่แตกๆอะเออสามารถรวมๆจริงๆก็ขายได้เหมือนกันนะบางทีแบบไอ้พวกตู้แอร์ที่ตีๆแตกๆอะก็ขายได้นะคือมันเป็นการเล่นแร่แปรธาตุอะครับคือธุรกิจไอ้เซียงกงหรือไอ้
อ๋อเหรอ อ่า อืม
junk รถที่นู่นอะมันคือธุรกิจรีไซเคิล
อืม
อยู่แล้วคือเขาซื้อรถมาเนี่ยเพื่อจะมารีไซเคิลอยู่แล้วแต่บางทีมันต้องรื้อเครื่องออกไงเขาก็ต้องมานั่งเสีย
อืม อ่า
ค่าคนงานคือช่วงยุคเซียงกงทำแรกๆเห็นเขาว่าให้เลยนะเรียกว่าแบบเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเออแต่หลังๆพอมันมีต่างชาติมันเข้ามามันก็เริ่มเป็นธุรกิจไง
อ่า อืมอืมอืม
มันก็เลยแบบว่าบางที่อย่างเงี้ยไอ้ที่คาสิโนของผมเนี่ยบางทีเราต้องรื้อมาเราก็ต้องวางกองว่า เอาอันไหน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 แล้วมันก็จะคิดตังค์อะไรเงี้ยตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปบู๊เองอ่ะแต่พอตอนหลังผมไปบู๊เองผม
อืม
ก็บู๊แต่แบบว่าอันนี้มึงต้องให้กูนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้มันเกี่ยวที่
เออเพราะเรา
connection ด้วยปะ
เกี่ยวกับเรื่องภาษาด้วย
อ๋อ
เพราะว่าบางทีคนที่เขาอยู่อยู่แล้วถ้าภาษาเขาไม่ถึงอ่ะบางทีมันไม่สามารถด่าญี่ปุ่นได้หรือแบบเราสามารถบู๊อ่ะมันได้เคี่ยวขึ้น
อืม อืม
มันก็เริ่มเคี่ยวขึ้นเริ่มแบบไม่ค่อยให้อันนั้นบ้างอันนี้ไม่ให้บ้าง
อ่าเพราะมันรู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยเงินแม่งได้เออเออ
เงินทั้งนั้นน่ะ มันก็เริ่มยากขึ้นนะครับ
เออ
แต่จริงๆอ่ะที่อื่นมันอาจจะเป็นอย่างนั้นมานานแล้วแต่ที่ของเรามันคือมันอยู่ห่างไกลไงพอเริ่มไม่ดีใช่ไหมสุดท้ายแล้วโดนย้ายไปอยู่ไอ้นี่เลยครับ โดนย้ายไปอยู่โกดังใหม่
ซึ่งอยู่ตรงไหน
ก็ที่อยู่ตรงทะเลอ่ะที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นที่หลักของเขาที่ที่เราต้องไปซื้อรถทุกเช้านี่แหละที่อยู่รวมกันหลายๆชาตินะครับ
อ๋อ
แล้วตรงนั้นก็จะมีคนไทยพี่คนไทยที่เขามาอยู่ใหม่
อืม อันนี้คือเจ้าของคือเขาให้ย้ายไปอยู่ตรงนี้
ใช่เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
คือเหมือนโดนลดโดนลดโดนโดนลดเกรด
เริ่ม ใช่ตอนเนี้ยเป็นเริ่มช่วงเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว
อืม
ตอนแรกอะเรียกว่าสนุกคือเหนื่อยทรมานแต่สนุกอยู่แต่ตอนนี้เริ่มแบบ เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเราโดนไปอยู่รวมกับคนอื่นเขามันก็เริ่มแปลกๆมันเริ่มไม่ชินไงเพราะมันอยู่ตรงนั้นมาตั้ง2
อืม
ปีใช่ป่ะ เออคราวนี้เป็นโกดังที่ต้องมาอยู่แบบ เฮ้ยห้องนะห้องนอนแม่งมีแค่นี้เองอะ
อ๋อ
แล้วออกมาข้างนอกก็จะเป็นโถงรวมรวมแล้วอะความเป็นส่วนตัวมันน้อยกว่าเดิมเยอะเลยอะมันเหมือนมันมีแค่ห้องนอนห้องเดียวแล้วเราอยู่กันแต่มุตินะห้องที่เราอยู่เป็นห้องเดียวแล้วเราก็อยู่กันทั้งคนไทยทั้งหมดเลยที่ของเรามันก็จะแบบแออัดกันอะ
อืม อืม
แล้วเราก็จะเป็นต้องไปเล่นคอมที่โถงรวม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบมีห้องทำครัวรวม
ความสะดวกสบายมันไม่เหมือนเดิม
ได้ความสนุกมาอย่างหนึ่งก็คือได้เพื่อนไม่เหงา มันก็จะมีพวก
อืม เจ้าอื่น
ไอ้ต่างชาติอะที่มันอยู่ๆอะมันก็จะแบบสมมติมาเลมันก็จะทำอาหารมันมาเฮ้ยลองชิมดูสิ
อ่า
เราก็แบบมีอาหารแล้วเฮ้ยลองแบ่งกันกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุก ก็อาจจะมีปาร์ตี้รวมชาติกันบ้างคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างอะไรบ้างเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราอยู่บนเขาแล้วเราก็ต้องมาอยู่รวมกับเขามันก็เลยแบบอาจจะไม่ชินตอนแรก
อืมอืมอืม อ่าอ่า
แต่ที่ทำงานก็คือมันเป็นจังที่เราต้องมาทุกเช้าอยู่แล้วแหละ
อืม
เออแต่แค่ตอนพอหลังจากเลิกงานอ่ะ มันความส่วนตัวมันน้อยกว่าตอนที่เก่าที่ไม่ชินตอนแรกๆเลยสมมติเรากำลังล้างหน้าอยู่ใช่ไหมเขาก็จะมีคนปากีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เหมือนแบบยกเท้ามาแล้วเขาก็ล้างบนอ่างล้างหน้า
ใช่เหรอ เหี้ย
เราก็แบบ
อันนี้คือ culture เขา
ใช่มันเขาเจอเขาไงเขาไม่ได้ผิดหรอกแต่คือเราอะแบบ ตีนอยู่ตรงหน้าเลยนะ
<laughs>
สุดท้ายก็มีปัญหานิดหน่อยก็ล้มทำให้แบบเรียกว่าล้มไปแล้วก็ ตอนนั้นผมสุดท้ายผมเหลืออยู่คนเดียวแล้วก็ ต้องใช้หนี้แทน
คือเจ้านาย
อืมไปแล้ว
คุณกลับไปแล้ว
ใช่
เหลือคุณคนเดียว
ถูกต้องครับเมื่อก่อนเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกายแล้วแบบมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแต่ตอนนี้แบบเหนื่อยใจด้วยเราอยู่คนเดียว
เออ
กับพี่คนหนึ่งซึ่ง ญี่ปุ่นก็โทรมาเลยบอกว่าถ้าไม่เคลียร์ก้อนนี้ก็ กลับไม่ได้นะอะไรเงี้ย
เพราะตอนนั้นชื่อคุณอยู่ในแบ็คลิสต์ถูกไหม
มันก็คือจริงๆผมก็เหลือแค่สองคนน่ะจะกลับได้ไงถ้าเรากลับใช่ป่ะเขาก็ไม่ได้ตังค์เขาก็ไม่ให้เรากลับอะไรอย่างเงี้ย
ยัง อ๋อ
เออก็เอาแล้วตอนนั้นก็ยังคิดเครียดอยู่พักนึงยังโทรหานุ่นอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเออว่าทำเออตอนนี้มีปัญหาอะไรเงี้ยก็ต้องตอนนั้นก็ยังมึนๆอยู่แป๊บนึงแหละเพราะว่าไอ้ความยากอะมันอยู่ที่ของอะเขาไม่ขายให้เราแล้ว
เออเออ อืม
เออคือเมื่อก่อนนะเราสามารถหาเงินได้ใช่ไหมเรารู้วิธีหาเงินแหละแต่คือถ้าเขาไม่ขายของให้เราแล้วอะ
อ้าว แล้วจะเอาเงินจากไหนอ่ะ
ก็ใช่ไงตอนนั้นก็เลยแบบมึนอยู่เพราะว่าเรามีเงินติดตัวก็ไม่กี่หมื่นเยน
เออ
<laughs> แต่ติดนี่เยอะมากครับติดเยอะอยู่แบบถึงขนาด
บอกได้ไหมว่าเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นน่าจะไม่ผิดก็เป็นล้านแหละ
ล้านล้านบาทหรือเยน
เป็นล้านเป็นล้าน บาทบาททั้งตัวมีอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทอะเงินส่วนตัวนะ
โอ้โห
<laughs> แค่กินแค่เงินกินข้าวอะเออกินข้าวเราอะ
อยากรู้ว่าคุณทำยังไง
ตอนนั้นเพิ่งอายุเท่าไหร่เองอะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นก็น่าจะประมาณ
แต่ 20 กว่าๆมั้งเออ
ยี่ 20 ต้นๆน่ะ กับนี่ล้านหนึ่งนี่แม่งแบบเยอะด้วย
อืมแล้วมันไม่ใช่ประเทศไทยด้วยแต่ตอนนั้นอะถามว่าเรากลัวไหม
ยี่สิบว่า เออใช่
เราไม่ถึงกับกลัวเพราะว่า ประสบการณ์ที่เราอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วไงเออสักแบบปีสองปีแล้วมั้งตอนนั้นอะ2ปีกว่าๆแล้วมั้งแล้วเรารู้หมดอะว่าต้องทำยังไงในการหาเงินฝั่งโน้นอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ก็โอเคก็
อืมอืม อืม
ครับครับก็เหมือนรับมันอะว่าโอเคนะไม่คือเขาก็บอกแค่ว่าเขาอะไม่ปล่อยของให้เราแล้วนะ แค่นั้นก่อน
อ่า
เออตอนนั้นที่มึนแค่นั้นเอง เนี่ยมันไม่ขายของให้เรา แล้วเราจะไปเอาตังค์มาขายของจากไหนดีวะอะไรเงี้ยแล้วค่อยตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร
เออ
จนแบบมีก็ยากุซ่านั่นแหละที่รู้จักอะไรเงี้ยก็โทรมา บอกเฮ้ยเดือดร้อนเหรออะไรเงี้ยต้องการเงินหรือเปล่า
เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่ง
อืม
ไปรู้จักเยคูซ่าได้ไงวะ
ก็มีแบบเขาเป็นพวกปล่อยเงินกู้ที่แบบก็คือทำพวกนี้มันก็มีรู้จักบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็รู้จักกันแหละสนิทกันบางในส่วนหนึ่งแล้วเขาก็โทรมาเออก็บอกว่าไม่เป็นไร
เออ
เออเดี๋ยวจัดการเองดีกว่าอะไรเงี้ย
เขาจะจัดการให้
ไม่เราดิ
อ๋อ อ่า
เออถ้าเราไปตอนนั้นไปแบบหมดหน้ามืดตามัวหมดหนทางก็
อ๋อ โอ้โห
ป่านนี้ก็ไม่มีถึงทุกวันนี้แล้ว
พวกนี้พวกมันคล้ายๆแบบว่านี้นอกระบบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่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 
เออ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 
ก็คือพอเขารู้ปุ๊บแบบ มันรู้เร็วมากเลยแบบมึงเร็วจังวะอะไรเงี้ยเขาก็ยื่นข้อเสนอแหละตาม step ถ้าใครดูหนังก็
อืม
feel นั้นแหละเอ้ยเดือดร้อนหรือเปล่ามีเงินให้ยืมนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่เอาดีกว่าเราอยากจะ ลุยด้วยตัวเองดีกว่าเคลียร์เองก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองดีกว่า
เออ
ก็เขาก็ไม่ได้อะไรเราได้ มีกระบี่มือหนึ่งเขาอยู่กับเราพอดี
อ่า
เราก็เลยไม่ค่อยกลัวเพราะว่าเราแค่คิดอย่างเดียวว่าจะของที่มีอยู่ในโกดังอ่ะ อันไหนมันเป็นเงินบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นนะที่เอาตัวรอดเราก็ค่อยมาพอเริ่มตั้งสติได้แล้วก็มานั่งคิดว่าของในเนี้ยมันอันไหนเป็นเงินได้บ้าง
อืม อืม
ก็เริ่มลุยกันแล้วที่จะหาเงินคืนอะไรเงี้ย
สองคน
ใช่ใช่พี่คนหนึ่งเขาก็คอยต้องช่วยเหลือพวกเรื่องตัดไงบางอย่างเราก็ทำไม่ได้หรอก
เออ
แต่พวกของใหญ่ๆนะ
เออ
เออคือเราก็มองอ่ะสมมติสายไฟใช่ไหมสายไฟเรา เรามีเยอะเราก็โอ้โหมีเป็นตันๆอ่ะแล้วก็เตรียมขายแล้วอันเหล็กมีอยู่เป็นภูเขาเลยเขาไม่ยอมขายอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ดีลกับไอ้ บริษัทเลยไงครับว่าเฮ้ย มาเอาพวกเหล็กไปราคาเท่าไหร่ก็ขายไปเลยให้แล้วก็ตัดหนี้ไปเรื่อยๆตัดหนี้ไปเรื่อยๆจากเศษเหล็กที่เรากองกองเอาไว้อะไรเงี้ย
อ๋อที่ ที่ตอนนั้นคุณบอกว่าแบบตอนนั้นเศษเหล็กมันยังไม่ได้ราคาเยอะก็เลยกองไว้ก่อน
อาก็ กองเป็นภูเขาเลยไม่ยอมขาย
เออ
เออเราก็เลยแบบอ่ะเอาเนี้ยเอาไปแล้วก็ตัดหนี้ไปนะ
เออ
ตัดตัดไปมันก็ไม่หมดหรอก
เออเออ
เอาเราก็ค่อยไปอย่างอื่นแต่ด้วยที่ว่าเราอยู่มาสักพักที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมรู้จักกับ เจ้าของโกดังที่เป็นคนมองโก
อืม
ที่เขาทำพวกแบบสายไฟ ยางอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออผมก็เลยแบบโอเคให้เขามาเอาสายไฟให้เอาพวกยางต่างๆไปแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เอออะไรเป็นเงินได้เอาหมดเลยแล้วก็ให้เขามาคุยเลยว่ามีอันไหนที่มันพอจะเป็นเงินได้บ้างอะไรเงี้ยเออสมมุติว่ามันจะมีตู้คอนเทนเนอร์ที่เราไว้เก็บพวกเครื่องยนต์อ่ะ
อืม อ่า
ตู้เป็นมีเนียม เขาก็บอกว่าเนี่ย
ก็เลาะได้
เออล้ออลูมิเนียมให้เขาสิ ก็เราก็ได้พอมีกระบี่มือหนึ่งเราอยู่เนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาก็เก่งไงเขาก็เลาะได้ถ้าเราอยู่คนเดียวก็มองไปดิ <laughs> เออจะเลาะยังไงดีวะอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีเรื่องพวกนั้นอยู่
อ่าอ่าอ่ายังดีอยู่ อ่า อ่า
ก็เลาะก็ค่อยๆขายเครื่องอันไหนที่ขายลงไปขายที่ชิบะได้ ก็ลงไปลงไปลงไปอะไรเงี้ยอืม
มันหมดเหรอวะ
ก็ใช้เวลาอยู่
ล้านกว่าบาทอ่ะ
เดือนหรือ2 เดือนไม่รู้จะจำไม่ได้นะ
คือของที่มีอยู่คือตัดแล้วขายให้มันแบบว่าได้ใช้หนี้ได้
ใช่ ใช่ มันก็เขาไม่ขายของให้เราก็ไม่สามารถซื้อของได้อยู่แล้วเราก็แค่เอาของที่เรามองเป็นเงินที่อยู่ตรงนั้นอ่ะก็เป็นการแก้ปัญหาไป
โอ้โห เออ
เออแล้วก็ เนี่ยก็คุยกับคุณนุ่นทุกวัน วันนี้ขายได้เท่านี้แล้วนะได้ตังค์เท่านี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
โหแต่บางขายได้เยอะนะอย่างสายไฟเนี่ยที่กองกองกันอยู่ที่นู่นขายก็ได้เป็นแสนๆแล้วนะ ที่อืมเพราะเราลื้อรถวันหนึ่งกันนั่งกี่คันน่ะ
บาท อืม อ่าอ่า
แล้วสายไฟแบบโอ้โหถกๆกันมา อันนี้ราคาแบบไม่ได้ดีด้วยนะคือถกแล้วก็โยนกองถกแล้วก็โยนกองไว้อะ
โอ้โห
โยนกองไว้จนบางทีแบบตัดรถอยู่อะ แล้ว เศษไฟมันกระเด็นไปอยู่
เออเออเออ
เอ๊ะทำไมหลังๆมันร้อนอย่างวะ <laughs> อ๋อไฟไหม้สายไฟข้างหลังโอ้ดับมันแทบไม่ทันอ่ะบางทีอ่ะเล่นแร่แปรธาตุได้เยอะแต่ว่าถ้าเป็นยุคนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าโอ้แบตมันก็ไม่ให้แล้วยุคนี้
อ่า อืมอืม
แบตไม่ให้ยางอะไหล่ยังไม่ให้เลย ไอ้น้ำมันก็ไม่ให้น้ำมันนี่ก็เจาะด้วยบางที เจาะถัง
ยังดีที่มันอยู่ในแบบว่าช่วงก่อนนะแต่ถามว่าหนักไหมมันหนักนะ
หนักถามว่าหนักไหมก็หนัก
เอาจริงคนไทยแบบว่าอายุ20 กว่าๆอย่างเงี้ยแม่งแบบ
อืม เออก็หนักอยู่
เออ
แต่ว่าด้วยที่เรามีประสบการณ์แล้วไงถ้าเราเป็นหน้าใหม่เลยแบบขึ้นไปเลยก็
อืม อ๋อ
บรรลัยเหมือนกันรถกระเปิงรถกระป๋ออะไรเงี้ยไอ้รถที่เราว่าที่เราขายฟิลิปปินส์อ่ะเออมันพอเราขายเศษเหล็กเราก็ยังมีเงินแล้วไงอันนี้เราก็เอาไปซื้อ
อืม
รถกระป๋ออะไรบ้างได้บ้างก็มาตัดลงตัดลงอันไหนนั่นขายจนนั่นแหละเคลียร์หนี้หมด
อืมอืม
เออก็
ใช้เวลานานไหมตอนนั้น 2 เดือนโอ้ยไม่นาน
2 เดือนเนาะ เดือนกว่าก็ไปเนี่ยทุกเช้าเช้าก็
โอเคอยู่
ขึ้นมาบนเขามาทำงานแล้วเย็นก็กลับไปนอนที่เดิมอะไรเงี้ยอยู่แต่ก็มีพี่คนไทยที่เขามาอยู่โกดังแทนเราเขาก็คอยช่วย
อ่า
เหลือเล็กๆน้อยๆเออก็สนุกสนุกไปก็
อ๋อ
จนเคลียร์ทุกอย่างหมดได้ เงินเดือนก้อนสุดท้ายตัวเองแล้วก็เพ่นกลับ
อืม
ตอนนั้น
นี่กูคุยกับมึงมานี่ไอ้เหี้ยมึงหนังชีวิตเลยนะเนี่ย
เออ ไม่สบายนะเอาจริงๆคือตอนนั้นมันแบบ
<laughs>
คิดอะไรอยู่วะทำไมถึงต้องไปอะแต่สุดท้ายเออพอมาเล่าตอนนี้มันทำให้เรารู้สึกพอเจออะไรอย่างที่ผมบอก
อ่า
มันรู้สึกชีวิตไม่ชิลไปหมดเลยอะ ทุกอย่างที่เราเจอมันไม่มีอะไร ดูลำบากอีกแล้วอะพอมันไปเจอพวกเนี้ย
อืมอืม แม่งคือประสบการณ์ชีวิตแหละอยู่ที่นู่นอ่ะ
เออ ใช่ห้องน้ำเราก็เจอทุกรูปแบบแล้วอะ
อืม
บางทีแบบเคยสมัยนึงเขาไปที่ไหนกันอาเขาเข้าแบบเข้าน้ำบนภูเขาเนี่ย ทำอันนี้ทำไม่ได้นะผมอะไม่ไหวยอม
อืม
<laughs> แบบเข้าภูเขาเนี่ยไม่ได้
เข้าคือไปบนภูเขาเงี้ยเลยเหรอ
<laughs> แบบไม่ไหวนี่ยอมอันนี้ไม่อันนี้สู้ไม่ไหวจริงๆกลับมาก็ปิดเขาเรียกว่าปิดตำนาน Akita ไป
ต่อไปก็จะย้ายเมืองละ
ตอนแรกก็จะเลิกแล้วนะคือตอนนั้นอะความฝันในตอนนั้นแล้วอะคือคิดว่าอาชีพนี้แหละน่าจะเป็นอาชีพเราคือเรากะว่าเรียนรู้จนสามารถเปิดเองได้แหละนะตอนนั้นนะ
อืมอืม
แต่สุดท้ายมันก็โหมันก็ยังต้องใช้เงินทุนเยอะคือสมมุติว่าเงินมีเงินล้านหนึ่งมันเพิ่งจะทำได้แค่รถเก๋งอะไรเงี้ย รถเล็กอะแล้วก็กำไรมันไม่เยอะมาก
อืม
คือกำไรที่เห็นน้ำเห็นเนื้อเลยคือรถบรรทุกกับพวกเครื่องมือหนัก เครื่องมือหนักนี่เห็นแบบโหเห็นเห็นเลยแต่เราก็ไม่เป็นอ่ะเออเราก็ไม่ได้ชอบซึ่งที่เราไปอยู่กับ
เออ
Akita กันมาหลายๆปีเนี่ยเราก็แทบไม่ได้มียุ่งเกี่ยวอะไรกับรถซิ่งสักเท่าไหร่เลยนะนอกจาก S14 เราอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ลืมเล่าไปนะ S14 เนี่ยสุดท้ายหายไปตอนไหนหรือว่าตอนที่เริ่มไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ดี
ตอน ขาย
<laughs> กลับขึ้นมาอีกทีอ้าว S14 เหลือแต่หูเหลือแต่ตูดแล้วหัวหายไปแล้ว
เอ้า จริงเหรอเขาตัดไปเลยเหรอ
<laughs> ก็ตัดไปขายลงชิบะ
แต่มันยังเป็นรถเราอยู่นี่
<laughs> ไม่แต่มันก็เป็นรถประจำตำแหน่งเฉยๆ
อ๋ออ่าอ่า
ซึ่งตอนแรกเรากะจะเอาเข้ามาเมืองไทย
อืม
ช่วงรถโจทย์แต่แบบ ก็นิดนึงเออ ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยทุกวันนี้โคตรเสียดายเลยนะตอนนั้นถ้าเอาเข้ามาก็สบายไปแล้ว
โอ้สบายแล้ว
เออ
เพราะว่าตอนนี้ราคาแม่งเท่าไหร่แล้วล่ะ
ใช่เพราะตอนนั้นอะมันเครื่องมันพังแล้วหวดทุกวันมันพังแล้ว
เออ
เออซ่อมที่ญี่ปุ่นก็ไม่ไหวแต่คือถ้าเรากลับมาไทยจริงชิลมากเลยซ่อมแค่นั้นนะเออค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยเราสบายอยู่แล้วแต่ตอนนั้นดันพลาดอะไม่ได้ตัดสินใจแล้วเราไม่อยู่ด้วยเราอยู่ไทย
อืม
เออแล้วตอนนั้นช่วงร้อนเนี่ยกลับไป
อืม
<laughs> กลับไปอีกทีหัวไปแล้วโอ้โหหัวไอ้ 14ผมหายไปแล้วเออก็
เออเออเออ
half cut ไป
ก็เลยปิดตำนาน F4 ไปตั้งแต่ตอนนั้น
เออก็ปิดไปแล้วปิดไอตอนใช้ก่อนอันนั้นคือก่อนที่ต้องมานั่งใช้หนี้นะไปแล้ว
อ่า
S14 กลับมาอยู่ไทยก็ไปเปื่อยทำรถอะไร เรื่อยเปื่อยจนมีอาอีกคนนึงเขาก็คือ ชื่อเราก็พอมีในระดับหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วเพราะเราก็
อืม อืม
เป็นวัยรุ่นที่ เรื่องภาษาเนี่ย
ภาษาสำคัญเลยอ่ะ
ค่อนข้างที่จะแบบใช้ได้เลย
เออ
ในตอนนั้นแล้วนะต้องการผู้ช่วยแล้วเขาก็เลยแบบเสนอชวนเราขึ้นมา อีกรอบ
อันนี้คือไปอีกรอบละย้ายเมือง
ย้ายที่เลยย้ายเมืองเลยแล้ว
อ่า
รอบนี้เราก็ยังคิดสนุกอีก แบบวีมันยังเหลือเว้ยแล้วแบบแม่งน่าจะสนุกน่าจะสนุกดีแล้วเพราะไอคนหนึ่งเขา เรียกไงจีบเราด้วยความที่เมืองเขาอ่ะหรือที่เขาทำอยู่เขาเน้นรถซิ่ง
อืมเข้าทาง
คราวนี้คิดดูดิอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งหลายปีไม่ได้เรียกว่าไม่ค่อยได้เข้าใกล้สังคมรถซิ่งเลยนะตอนนั้นอ่ะ
อืมอืม
ก็คือมาเข้าใกล้เนี่ยคือตอนที่ไปเซนไดรอบนี้แหละ
อ่า
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค move เลยไป
เพราะตอนแรกคุณทำอยู่อีกฝั่งหนึ่งถูกปะล่ะ
ใช่
อ่าแล้วก็ย้ายกลับมาเซนได
เซนไดก็คือฝั่งที่โดนสึนามิแต่ว่าไปรอบนี้มันไม่ค่อยแบบ
เออ
มันดีขึ้นแล้วแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นก็ยังมีอยู่บางโซนแต่โซนที่เราอยู่นี่ค่อนข้างจะไกลกับทะเล
เออ เออ
ก็เลยโอเคหน่อยอะไรเงี้ย